อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาอินทิกรัล พื้นที่ระหว่างเส้นโค้งนะครับ โดยว่า โจทย์ที่ให้มาก็คือ y เนี่ย เท่ากับเก้าลบ x กำลังสองนะครับ ก็จะมีอีกเส้นหนึ่งก็คือ y เท่ากับ x แล้วตัวเนี้ย x เท่ากับสองก็คือเขาให้เราหาจากศูนย์ถึงสองเนี่ยจากศูนย์ถึงสองนะครับ เราก็จะ การหาพื้นที่ใต้เส้นโค้งโดยการอินทิเกรตนะครับ ให้เราดูก่อนว่า เส้นโค้งสองเส้นเนี่ยมีเส้นไหนบ้าง มีเส้นนี้ คือเส้นสองเส้นดีกว่านะครับ หาพื้นที่เส้นสองเส้น เส้นนี้หนึ่งแล้วก็เส้นนี้สองดังนั้นเราเจอสองเส้นนี้แล้ว เราก็อินทิเกรตได้ ศูนย์ถึงสอง ศูนย์ถึงสองนะครับก็ให้เราหาพื้นที่จุดนี้นะครับ หาพื้นที่แรงเงาอ่าศูนย์ถึงสองเส้นแรกก็คือเส้นบน เก้า ลบ x กำลังสองลบ เส้นล่าง เส้นล่างก็คือ y เท่ากับ x ก็คือ x y เท่ากับ x ก็คือ x นะครับ อันนี้ y เท่ากับเก้าลบ x กำลังสองอันนี้ dx อันนี้ให้เราจัดสมการมาก่อนนะครับ ดังนั้นตัวเนี้ย เราก็เอา x รวมเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะเป็น ศูนย์ถึงสองของเก้า ลบ x กำลังสองลบ x dx ตอนนี้เราสามารถอินทิเกรตได้แล้วนะครับ ถ้ามาถึง ตรงจุดนี้ มันก็จะเท่ากับ อ่า ตัวนี้ใส่เท่ากับ ตัวนี้พอเราอินทิเกรตปุ๊บเก้า พอเราอินทิเกรตเก้าเนี่ย มันจะได้ เก้า x ก็คือเอา x คูณเข้าไปนะครับ มันจะได้ เก้า x ลบ แล้ว ลบเนี่ยเป็นค่าคงที่นะครับ เป็นค่าคงที่ลบหนึ่งที่คูณอยู่กับ x กำลังสอง เราก็ เอาลบลงมา แล้วก็อินทิเกรต x กำลังสองเป็น x กำลังสองบวกหนึ่งเป็น x กำลังสามส่วนสามนะครับ x กำลังสามส่วนสาม อันนี้อินทิเกรตก็คูณ x เข้าไปตัวหนึ่ง ก็เป็น x กำลังหนึ่งบวกหนึ่งเป็น x กำลังสองก็ส่วนสองด้วย x กำลังสองส่วนสอง นี่นะฮะ ก็คือ เวลาอินทิเกรตเนี่ยมันจะเป็นรูปอย่างนี้นะครับ x n บวกหนึ่งส่วนด้วย n บวกหนึ่งนะครับ สูตรมันจะอยู่ตรงนี้ เวลาเราอินทิเกรตตัวนี้นะครับ มันจะได้เท่ากับตัวนี้ จากตำแหน่ง ศูนย์ ถึง สอง ตอนนี้ให้เราแทนเข้าไปโดยเอาปลายมาลบต้นนะครับ มันก็จะได้เป็น เก้า คูณ ปลายก็คือ สอง เก้า คูณ สอง ลบ สอง กำลังสาม ส่วน สาม ลบ สอง กำลังสอง ส่วน สอง แล้วก็ลบต้น จริงๆต้นเนี่ย เราจะ เราเห็นตรงนี้ศูนย์ เราเขียนศูนย์เลยก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวผมแจกแจงให้ดูนะครับ คือ เก้า คูณ ศูนย์ ลบ ศูนย์ กำลังสาม ส่วน สาม ลบ ศูนย์ กำลังสอง ส่วน สอง ข้างหลังเนี่ย ยังไงก็ได้ศูนย์นะครับ อันนี้ เก้า สอง สิบแปด ใส่วงเล็บก่อน สอง สอง สี่ สี่ สอง แปด ได้ลบแปดส่วนสาม สอง สอง สี่ ส่วนสอง ก็เหลือสอง ก็ลบสอง ลบ ศูนย์ นะฮะ เก้า คูณ ศูนย์ ก็ได้ศูนย์ ศูนย์กำลังสามก็ศูนย์นะครับ ศูนย์กำลังสองก็ศูนย์ ส่วนยังไงก็ศูนย์นะครับ โอเค แต่ว่าถ้าส่วนศูนย์ในนี้เขาไม่นิยามนะครับ ในหลักคณิตศาสตร์ ถ้าส่วนสาม ศูนย์ส่วนสามเนี่ยได้ศูนย์ แต่ถ้า ศูนย์ส่วนศูนย์นี่ไม่นิยาม สามส่วนศูนย์ไม่นิยาม นะฮะ สิบแปดลบสองเหลือสิบหก ลบแปดส่วนสาม ลบศูนย์หมดไปนะครับ ตอนนี้เราเอา สิบหกมาคูณสามเพื่อให้ส่วนมันเท่ากัน ก็ตั้งสิบหกนะครับ คูณสาม หก สาม สิบแปด ทดหนึ่ง สาม หนึ่ง สาม บวกหนึ่งเป็นสี่ เป็น สี่สิบแปด ส่วนสาม ลบ แปด ส่วนสาม จะได้ สี่สิบ ส่วนสาม อันนี้ก็คือ สี่สิบ ส่วนสาม นี่ก็คือพื้นที่ที่เราแรงเงาตรงนี้นะครับ มันคือการตัดกันระหว่างเส้นสองเส้น แล้วก็แกน x ว่ามันถึงไหนนะครับ แล้วก็หาพื้นที่ตัดได้ อันนี้เราจะตอบ สี่สิบ ส่วนสาม เลยก็ได้ หรือจะตอบเป็นจำนวนคละนะครับ ก็เอา สาม ตั้ง แล้วก็หารด้วย สี่สิบ สาม หนึ่ง สาม ปึ๊บ เหลือหนึ่ง ชักศูนย์ลงมา สาม สาม เก้า เหลือหนึ่งเนี่ย เราก็สามารถตอบได้แล้วว่ามันเหลือเศษหนึ่งนะครับ ก็คือ สิบสาม คูณ สาม เนี่ย มันจะได้ สามสิบเก้า ดังนั้นมันก็จะตอบเป็น สิบสาม ของ หนึ่ง ส่วน สาม เรียบร้อยนะครับ